สิเกิดอิหยังขึ้นถ้าเราเปลี่ยนชุดบ่ทัน
ลงจากเวทีได้นะครับผมเฮาก็แกะออกเลยครับผมเครื่องประดับเสื้อนะครับผมแล้วก็เริ่มใส่หัวมอญเลยครับพี่น้องเพราะว่า ถ้ามัดหัวมอญแล้วนะครับผมทุกอย่างมันสิดีขึ้นนะครับผมฟ้าวแฮงเพราะว่าเป็นวันแรกในการที่เอาโชว์บูชาครูนะครับผมมาไว้หลังตลกครับพี่น้องแล้วเราบ่รู้ว่าตลกนี่เล่นจักนาทีนะครับ แล้วแต่มื้อแล้วแต่หน้างานนะครับผมนี่มัดหัวมัดหัวกะซ้อมเบิ่งตลกไปแล้วก็
เปลี่ยนไปกะลุ้นไปครับพี่น้องย้านบ่ทันนะครับผมฟ้าวใส่กางเกงก่อนเลยนะครับผมถ้ามันไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้นบัดนี้พี่น้อง มันสิเกิดความเสียหายนะครับผมในโชว์นั้นๆนะครับเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับผมดีที่สุดนะครับผม ถึงเก็บของไปนำเพราะว่าเต้นอยู่สองคนนะครับหกแต่ละมื้อนี่หกแน่นอนนะครับผมใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อแล้วก็มาดูความเรียบร้อยนะครับผมมาใส่ข้อมือ นะครับผมใส่เข็มขัดมาลุ้นกันพี่น้องว่าผมสิทันบ่ <laughs> และแล้วเราก็ทันนะครับขึ้นไปโชว์ลำแต่แด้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 แต่นี่เนี่ยหมุนกับพร้อมกันเด้อุ้ยใส่สุดสีสม ใจตรงกันนะครับแต่ละวันก็คือรุ่นเอาวานน้องสิใส่สีใดข่อยสิใส่สีใดพี่น้อง <laughs> นะครับแล้วเราเราก็ทันนะครับผมสำหรับโชว์วันนี้ครับ